สวัสดีค่ะ everybody สวัสดีเพื่อนๆหมู่เฮาสุภูสุกคนเลย ก็คือวันนี้มีนัดคุยงานกับลูกค้าที่โรงเบียร์ฮอลแลนด์ แล้วคราวนี้ คือเขาบอกว่า ก็คือนัดคุยงานกันใช่ไหมคะเขานัดมินที่โรงเบียร์ แต่เขาบอกแต่เขาเขียนว่าราชพฤกษ์อะแล้วด้วยความที่แต่ว่าตอนแรกคือด้วยความโง่ของเราคือตอนแรกนัดคุยกันอะก็คือพระรามสองนะนัดคุยกันที่โรงเบียร์พระรามสองแต่คือวันเนี้ยก็คือแบบเขามาบอกแจ้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยว่า5 โมงเย็นที่โรงเบียร์ราชพฤกษ์แล้วเราก็ไม่ได้ไปถามเขาป้าเราก็นึกว่าร้านราชพฤกษ์ป้าแล้วคราวนี้ก็ขับรถมาราชพฤกษ์อะประชากรประชาชนทุกผู้ทุกคนเลย โอ้แล้วปรากฏว่า ไม่ได้เจอกันแล้วเขาให้ฉันนั่งรอถึง3 ทุ่มครึ่งจะบ้าตายป่ะแต่ว่าตอนนี้ตะก็จะละแต่อยู่กับ Minnie นะคะตอนนี้เรามีแบบว่าพลขับสาวสวยมารับมาส่งก็เป็น Minnie นี่ดีจริงๆเลยนะคะมีมี่มีมี่มีพี่มีเพื่อนสวยๆมารับมาส่งนี่ชะนีแก โอเคมาเมาแค่นี้แหละมาเขาเรียกว่าไม่ได้เมานะ แบบบางทีเรียกว่าประจานความโง่ของตัวเองป่ะนะ คิดก่อน โอเค จุ๊บจุ๊บแค่นี้แหละ เฮ้ยแวะร้านป้าสุไปกินส้มตำร้านป้าสุเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าว โอเคโอเค ได้ของกินแล้วได้ของกินแล้ว
ทันปะเนี่ย
โอเคไปร้านป้าสุนะ จบจุ๊บจุ๊บหาอะไรกินก่อนแค่นี้แหละ